오아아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 아 oh

เดินาแล้พได้เห็นนมพอตรงมาจมว่านมคยพอมีเดินต้องมาสีบอมีแต่เนื่องที่อารมณ์ก็แบบวาต้อง ถ้ากูจะตายก็จะมีแค่สาเหตุเดียวเป็นไรตายวะสวยตายไงเพราะมีแต่คนบอกกูว่าสวยตายล่ละมึงอ h my god

哎呦我的妈！<laughs> 哇、欸，嗯。